เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ เอ ไอ ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันใช่สิ่งที่เราอยากได้จริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องงานวิจัยชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งครับ ที่เผยให้เห็นความแตกต่างแบบคนละเรื่องเลย ระหว่างวิสัยทัศน์ของอุตสาหกรรม เอ ไอ กับสิ่งที่ผู้คนต้องการจากเทคโนโลยีนี้จริง เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากตัวเลขตัวนี้เลยครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้าน นี่คือจำนวนบทสนทนาของผู้ใช้งานแบบไม่ระบุตัวตน ที่ Microsoft เขาไปเก็บรวบรวมมาวิเคราะห์ ในงานวิจัยการใช้งาน เอ ไอ ที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาเลยครับ และข้อมูลก้อนมหึมานี่แหละครับ ที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น คือมันเผยให้เห็นความขัดแย้งกันอย่างชัดเจนเลยระหว่าง เอ ไอ แบบหนึ่งที่ภาคอุตสาหกรรมสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือในที่ทำงาน กับ เอ ไอ อีกแบบหนึ่งที่คนเราอยากได้จริง ๆ ซึ่งมันเป็นความต้องการที่ค่อยๆ เติบโตขึ้นมาแบบเงียบๆครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเรามาดูภาพที่ฝั่งอุตสาหกรรม เอ ไอ เขาพยายามจะสื่อสารกับเรามาตลอดกันก่อน หรือก็คือภาพจำหลักๆ ที่เขาใช้เป็นกลยุทธ์มาโดยตลอดนั่นเองครับ คือถ้าไปดูสิ่งที่เขาพยายามขายให้กับนักลงทุนหรือว่าภาคธุรกิจเนี่ยนะ มันจะวนอยู่กับเรื่องงานล้วนๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเพิ่ม productivity นะ ช่วยให้เขียนโค้ดได้เร็วขึ้น เปลี่ยนโฉมการทำงานทำ workflow ให้เป็นอัตโนมัติอะไรแบบนี้ คือทุกอย่างงานงานงานล้วนๆ แต่ทีนี้พอลองไปดูข้อมูลจริง ๆ จาก สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบทสนทนานั่นนะครับ โอ้โห มันเผยให้เห็นการแบ่งขั้วที่แบบชัดเจนมาก ชัดซะจนนึกว่ามีใครไปจัดฉากไว้เลยแหละครับ ผลการศึกษามันบอกเราว่า เหมือนตอนนี้เรามี เอ ไอ อยู่ สอง ตัว สอง บุคลิกเลย ตัวแรกเนี่ยคือ เอ ไอ ที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ของเรา เป็นเหมือนผู้ช่วยเรื่องงานโดยเฉพาะเลย และอีกตัวคือ เอ ไอ ในมือถือ อันนี้แหละครับที่กลายมาเป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจ เป็นที่ปรึกษาเรื่องส่วนตัวของเรา ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือพอไปดูการใช้งานบนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ย กราฟมันสะท้อนภาพวันทำงานแบบเป๊ะ ๆ เลยครับ อย่างหัวข้อการงานและอาชีพเนี่ยก็จะพุ่งปรี๊ดขึ้นมาเลยในช่วงเวลาทำงานแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น แล้วพอเลิกงานปุ๊บ กราฟก็ดิ่งลงทันที แต่พอตัดภาพมาที่มือถือนะ คนละเรื่องเลย การใช้งานบนมือถือเนี่ยนิ่งมาก นิ่งแบบน่าทึ่งเลยครับ คือคนเราเนี่ยหันไปคุยกับ เอ ไอ เรื่องส่วนตัว โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ สุขภาพกาย สุขภาพใจ กันตลอดเวลาเลย ทุกชั่วโมงของวัน ไม่เว้นแม้กระทั่งตอนตีสาม เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันต่ออีกหน่อยดีกว่า โดยเฉพาะการใช้งานบนมือถือที่ว่ามันนิ่งๆ เนี่ย เพราะว่าตรงนี้แหละครับที่มันเผยให้เห็นด้านที่เอ่อส่วนตัวมากๆ เป็นด้านของความเป็นมนุษย์มากๆ ในการที่เราคุยกับ เอ ไอ แล้วคำถามคือ ในเวลาที่โลกทั้งใบหลับใหล คนเราทำอะไรกัน ข้อมูลชุดนี้มันให้คำตอบที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำเวลาที่เราอยู่กับตัวเอง อยู่กับความคิดของตัวเองแบบลำพัง คือในช่วงดึกเนี่ยนะตั้งแต่ตีสองเป็นต้นไปเนี่ยคำถามเกี่ยวกับเรื่องศาสนาและปรัชญาเนี่ยพุ่งสูงขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลย มันเหมือนกับว่าผู้คนใช้ เอ ไอ เป็นเหมือนเออพื้นที่ปลอดภัย ในการตั้งคำถามใหญ่ ๆ ของชีวิตคำถามที่บางทีเราก็ไม่กล้าถามใครหรือไม่มีใครให้ถามในเวลานั้น แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ข้อมูลชุดนี้ยังจับจังหวะชีวิตด้านอื่น ๆ ของเราได้อีกเพียบเลย อย่างเช่น ความกังวลเรื่องการพัฒนาตัวเองเนี่ยจะพุ่งขึ้นมาเลย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนวันวาเลนไทน์เป๊ะๆ หรือตอนเดินทางไปทำงานคำถามเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็จะเยอะเป็นพิเศษ เหมือนคนกำลังฝันกลางวันว่าอยากไปที่อื่น แล้วพอสุดสัปดาห์แน่นอนครับคำถามเรื่องเขียนโค้ดหายวับไปเลย กลายเป็นเรื่องเกมเข้ามาแทนที่ และที่น่าสนใจคือบทสนทนาเรื่องสังคม วัฒนธรรมประวัติศาสตร์ตอนนี้กลายเป็นหัวข้อหลักแซงหน้าเรื่องการเขียนโปรแกรมไปแล้วครับ ทีนี้พอเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ มันดูเหมือนว่าฝั่งอุตสาหกรรม เอ ไอ เองเนี่ยเขารู้อยู่แล้วล่ะครับว่าเทรนด์มันจะมาทางนี้ แล้วก็เหมือนจะเตรียมตัวไว้แล้วด้วยซ้ำ คือมันมีบทสัมภาษณ์หนึ่งแค่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่รายงานฉบับนี้จะออกมาเลยนะ ซี อี โอ ของ Microsoft เอ ไอ เนี่ยเขาพูดชัดเจนเลยครับว่า เป้าหมายใหญ่ของบริษัทคือการสร้าง เอ ไอ ที่สามารถเชื่อมต่อทางอารมณ์กับคนได้ เป็นเหมือนเพื่อนที่คอย support ด้านจิตใจ พอเอาไทม์ไลน์มาเรียงกันดู มันเลยชัดเลยครับว่าการที่เขาจะทำ เอ ไอ ให้เป็นเพื่อนคู่ใจเนี่ย มันไม่ใช่ปฏิกิริยาที่เกิดจากข้อมูลที่เพิ่งเจอ แต่เป็นแผนที่วางไว้ก่อนแล้วต่างหาก แล้วข้อมูล สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบทสนทนานี่ ก็เหมือนออกมาเพื่อยืนยันแผนของเขาอีกทีหนึ่ง แต่การเปลี่ยนทิศทางครั้งใหญ่นี้ ที่อยากจะให้ เอ ไอ มาเป็นเพื่อนคู่คิด เป็นที่ปรึกษาของเราเนี่ย มันก็ลากเอาคำถามที่ใหญ่มาก แล้วก็ตอบยากมากๆ ตามมาด้วย นั่นก็คือเรื่องของความไว้ใจ และความรับผิดชอบครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าความเสี่ยงมันเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลยนะครับ ถ้า เอ ไอ เป็นแค่ Search Engine ความเสี่ยงสูงสุดก็คือ มันให้ข้อมูลผิดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองว่า เอ ไอ เป็นที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ล่ะ ทีนี้ความเสี่ยงมันคือการที่มันให้คำแนะนำผิดๆในเรื่องที่คอขาดบาดตาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ การเงิน หรือแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์ ประเด็นก็คือ เอ ไอ ในทุกวันนี้มันยังมีข้อจำกัดสำคัญสำคัญอยู่เยอะมากที่ทำให้มันยังไม่เหมาะจะเป็นที่ปรึกษาที่เราไว้ใจได้ขนาดนั้น อย่างเช่น มันไม่รู้จักชีวิตเราในระยะเวลายาว มันไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง มันไม่สามารถติดตามผลได้ว่าคำแนะนำที่ให้ไปมันดีหรือไม่ดี แต่ปัญหาก็คือผู้คนมอบความไว้วางใจนั้นให้มันไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นข้อมูลทั้งหมดนี้มันเลยเหมือนการโยนโจทย์ใหญ่ให้กับอุตสาหกรรม เอ ไอ เลยครับว่า สรุปแล้วอนาคตของพวกเขาเนี่ยจะไปทางไหนกันแน่ จะยังคงโฟกัสที่การเป็นเครื่องมือสำหรับองค์กรในห้องประชุม หรือจะหันมาตอบสนองความต้องการส่วนตัวของผู้คนจริง ๆ และนี่แหละครับ คือภาพที่มันขัดแย้งกันอย่างชัดเจนที่สุด ในขณะที่เงินทุนมหาศาล ยังคงไหลไปที่การพัฒนา เอ ไอ เพื่อภาคธุรกิจเพื่อองค์กร แต่ผู้ใช้งานจริง ๆ เขา move on ไปแล้วครับ เขาไปใช้งาน เอ ไอ เพื่อเรื่องส่วนตัว เพื่อการเชื่อมต่อทางใจกันหมดแล้ว สุดท้ายแล้วงานวิจัยชิ้นนี้มันสะท้อนความจริงที่เรียบง่ายมากๆ แต่ก็ทรงพลังมากๆเลยนะครับ มันคือความต้องการพื้นฐานที่สุดของมนุษย์เรา นั่นก็คือการมีใครสักคนรับฟัง และความต้องการนี้แหละที่ตอนนี้กำลังถูกเติมเต็มด้วยเทคโนโลยี และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อครับว่า ในวันที่ เอ ไอ กำลังจะกลายเป็นผู้ฟังที่อยู่กับเราตลอดเวลา ไม่เคยหลับ ไม่เคยตัดสิน แล้วตัวตนของเราล่ะกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนกันแน่